คิ้วสำเร็จนี่เราก็เย็บได้นะเอาความแข็งแรงไม่ต้องเย็บแบบโคตรเอียเวล จริงๆอ่ะเขาก็มาเย็บติดกาวเลยแต่ของเรานี่เราต้องเย็บ ลองเย็บวางคิ้วแล้วก็เย็บอีกอีกรอบหนึ่งซึ่งมันจะแข็งแรงกว่า นี่เราวางคิ้วแล้วมันคิ้วสำเร็จ ก็ไล่เย็บยึดอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้รองเท้าแข็ง ทำให้รองเท้าทนเข้าไปอีก ทำให้รองเท้าทนมากขึ้น คือรองเท้าเมตรนะ เราเน้นความทนนี่แหละ ให้มันทนมากๆเย็บฝังข้างล่างอีกทีหนึ่ง นะ แต่ถ้าเย็บไปคุดเยอะมันจะเย็บแทงมาจากข้างคือตัวนั้นมันจะเป็นหนัง แต่นั้นเขาก็ขายคู่อยู่หลายตังค์ ขั้นตอนการทำเขาแต่นี่เราก็ เย็บคิ้วสำเร็จก็ได้คิ้วสำเร็จมันก็มีหลายแบบ แต่ต้องระวังหน่อยการเย็บ คิ้วสำเร็จเพราะว่าตามหลักคิ้วเขาโรงงานทั่วไปเขาก็ไม่เย็บหรอก เขาก็ติดกาวแล้วก็ ประกอบได้เลยแต่ของบางบางจะเย็บอีกรอบหนึ่ง เย็บแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเข้าพื้นละ เข้าพื้นติดกาวแล้วก็เย็บพื้นอีกทีหนึ่ง ก็คิดดูแล้วกันว่ามันจะ ทนทานขนาดไหน งานแฮนด์เมดมันช้าแต่มันทน แต่ถ้าทำเป็นระบบเยอะๆแบบ นะก็ฝากคนที่ จะทำรองเท้า หรือจะตัดรองเท้าหรือจะซ่อมรองเท้าก็ ฝากกันด้วยก็ บางหาเวลาลงตัวให้ได้ตอนนี้ถึงไม่ไม่ว่างบางก็ยังพยายามทำคลิปออกมาให้ ศึกษากัน ทำรองเท้าก็หัดซ่อมไปก่อนพอเริ่มซ่อมเป็นอ่ะ ข้อดีของซ่อมรองเท้าคือเรา ได้รู้ความแตกต่างของแบรนด์แต่ละแบรนด์นะ รู้การกระทำของ แบรนด์แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อและอย่างก็ศึกษาในในอีกอย่างก็คือต้อง ศึกษาเรื่อง อ่าแบรนด์รองเท้าด้วย แล้วเรามาเปรียบเทียบว่าเออรองเท้าแบรนด์นี้ทำอย่างนี้รองเท้าแบรนด์นี้ทำอย่างนี้เราทำอาชีพแต่อาชีพเราต้องคิดเราต้องพัฒนา ไม่ใช่ว่าเราแค่แบบทำอยู่ แบบเดียว เราต้องพัฒนาจากซ่อม แล้วก็ ดัด แล้วก็ทำรองเท้าเป็นแบรนด์ของตัวเอง บางคนบอกว่ามันยากมันไม่ได้ยากนะถ้าเรามีมีพื้นฐานแล้วอ่ะ เราก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆ ตัวเย็บตัวนี้เรื่องช่องไฟก็ไม่ต้องอะไรเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าเราเย็บเพื่อจะดัก ไม่ให้มันคิ้วมันหลุดง่ายๆ ไอ้ขั้นตอนการวางคิ้วในการเรื่องเรื่องการซ่อมรองเท้านี่ก็ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ก็ต้องค่อยๆทำ ก็เทคนิคก็ดูรอยเดิม การวางคิ้วนี่ เพราะรองเท้าบางตัวมันเหมาะกับการวางคิ้วนะ มันไม่ได้เหมาะกับเราจะต้องใส่พื้นครอบตลอด แต่คนส่วนมากเขาไม่เย็บนะ โรงงานเขาก็ไม่เย็บ เขาวางคิ้วเลยแหละ วางคิ้วติดกาวใส่โฟมใส่ส้นก็อยู่แล้ว แต่ของบางนี่เน้นทน แล้วสังเกตเวลาบางเย็บบางจะใช้ หัวมือตัวเนี้ย ดันดันเข็มออกมา แล้วก็ไม่ได้วางไม่ได้วางเข็มยาวมากตอนแทงอ่ะเราใช้เข็มแทงไปเงี้ย ยาวก็จริง เพราะบางคนถ้าก็ดึงอย่างนี้เลยดึงเลยอ่ะ มันจะตึก แต่เราใช้หัวมือเรานี่ดันนะ ดันแล้วอีกมือก็ดึงออกมาเย็บเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่ง อาชีพรองเท้าอาชีพซ่อมรองเท้าหรืออาชีพตัดรองเท้าเนี่ย จริงๆแล้วตลาดยังต้องการเยอะนะ เพราะคนที่จะทำจริงมันน้อย และยุคนี้ด้วยตลาดมันกว้าง คุณคิดไม่ผิดหรอกที่จะมีอาชีพของตัวเอง เมื่อตลาดกว้าง คุณขายที่ไหนก็ได้ แล้วระวังอีกอย่างก็คือมือ ที่บางบอกให้สัมผัสประจำบางคนก็มี ผมว่าถ้าทุกคนเย็บรองเท้าทุกคนจะต้องผ่านการโดนเข็มแทงมือ นะนี่ทุกคนผมก็ทุกคนนะผมเองก็โดน ผมเองก็โดน แล้วเราต้องดูด้วยนะเทคนิคที่เราจะโดนก็คือไอ้รองเท้า โฟมนุ่มๆมันแหละเราดันลงไปแบบแรงไงแล้วเข็มมันพลาดไปโดนมือเรา ผมโดนระดับว่าแทงเข้าจากนี่ ทะลุมาหลังมือเลยเป็นแผลอยู่ ประสบการณ์ทำบ่อยๆมันจะสอนเราเองแหละ งานอะจริงๆเราต้องทำมันบ่อยๆแล้วพวกตัดรองเท้าก็เหมือนกัน รองเท้าเราดู pattern ออกแบบเสร็จอะไรเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแบบไหนมันการประกอบเข้าพื้นมันก็เหมือนเหมือนกันหมดแต่มันอยู่ที่ดีไซน์ในการออกแบบ ถ้า pattern มันยุ่งยาก เราก็ต้องมานั่งแกะ pattern ว่ามันต้องใช้ pattern กี่ส่วน แต่ถ้าเราเรารู้ว่าเรา volume เราตัดรองเท้าทรงไหนอยู่ตลอดเราก็จะตัดอยู่ทรงเดิมๆมันก็โอเคอ่ะก็ง่ายๆแล้ว pattern เรารู้แล้ว แต่ถ้าเหมือน เหมือนบางเนี่ยบางตัดแบบ หลากหลายเนี่ยแต่รองเท้าคนพิการ คนพิการเนี่ยเยอะมากเท้าบิดเท้าเบี้ยวเท้า สูงต่ำเท้าหนาไม่เท่ากันเนี่ยเยอะลำบากยากยากใส่รองเท้าคนพิการยากมากผมบอกเลยว่ายากมากๆ แต่ถ้ารองเท้าทั่วไป basic ง่ายๆ ว่ารองเท้ามีอะไรล่ะออกแบบ pattern ประกอบตัดเย็บเข้าพื้นเก็บงาน ขาย นะก็ขอฝาก กันไว้พยายามทำคลิปลงให้เรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตัวเข้าเซ็ต มีคนมาช่วยงานได้เยอะหรือว่า มีงานเบาๆลงจะทำ วิดีโอให้ ช่วงของบางบางจะพยายามหาสรรหา พวกอาชีพหลายๆอาชีพที่ว่า เอามาสอนเอามาทำเอามาบอกต่อกัน ใครอยากได้รู้อาชีพอะไรแต่ขอเวลาอีกสักหน่อยเพราะตอนนี้ผม งานออเดอร์เยอะมากหลายๆจังหวัดก็ส่งแล้วก็ก็ต้องรอเราอยู่ ซึ่งเราก็ต้อง ต้องไล่ทำแล้วว่า เราพยายามอยากจะมีคนงานแต่มันไม่ได้มันไม่มีคนที่จะ มานั่งรัก เย็บ แบบเดียวกับเราอยู่นะนี่เราวางคิ้วแล้ว วางคิ้วเดี๋ยวเราเข้าพื้นแล้วเราเย็บคิ้วให้รอบ รับประกันว่าทนทาน อยู่แน่นอน ไม่ต้องกลัวหลุด แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการเลือกหนัง เพราะอย่างหนังเนี่ยผมบางทีผมสั่งกับร้านประจำยังเชื่อใจไม่ได้เลย บางครั้งก็หนัง ค้างอายุไม่ลงกัน นะ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม สัญญาว่าช่องนี้ จะสร้างแต่อาชีพ